สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับน้ำมันหอมระเหยสูตรผสมที่ชื่อว่า On Guard กันนะครับ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นการป้องกันนะครับ ซึ่งมันจะเหมาะกับในช่วงเวลานี้มากๆเลยที่พวกเราจะต้องป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะ On Guard เป็นการผสมผสาน oil ที่มีฤทธิ์ในเรื่องของการเสริมภูมิต้านทาน การฆ่าเชื้อ อย่างเช่นตัว Wild Orange Cinnamon Clove Eucalyptus แล้วก็ Rosemary นักวิทยาศาสตร์เดล่านะครับเขามีเป้าหมายที่จะให้มันเป็นเรื่องของการฆ่าเชื้อแล้วก็เสริมภูมิต้านทาน มีการเอา On Guard นะครับไปทดสอบทดลอง แล้วก็มีการแชร์อยู่ในโลกออนไลน์นะครับเยอะแยะมากมายนะจะมีตัวหนึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะครับ จะมีคุณแม่ที่ชื่อว่าคุณเคที่ไฮเดนเนี่ยนะครับ เขาเอาผลงานวิทยาศาสตร์ของลูกในชั้นป .5 ทำการทดสอบประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อโรคของ On Guard เทียบกับ ยาฆ่าเชื้อที่มีอยู่ท้องตลาดนะครับ2อันเรียกเป็นยี่ห้อค่อนข้างดังเหมือนกันนะยี่ห้อแรกเนี่ยนะครับตัวหลักๆในการใช้ในการฆ่าเชื้อเนี่ยจะเป็นกลุ่มของคลอรีนนะตัวสารที่มันเป็นสารหลักนะครับ อันที่2นะครับสารในการฆ่าเชื้อหลักๆจะเป็นกลุ่มของฟีโนลิกแล้วส่วนในตัว On Guard นะครับสารฆ่าเชื้อตามธรรมชาติเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของอะดีไฮด์แล้วก็ตัวแอลกอฮอล์นะแล้วเขาก็เอา3ยี่ห้อนี้นะครับมาใส่ในจานเพาะเชื้อนะครับแล้วก็ปล่อยให้เชื้อมันเติบโตไปในระยะเวลาหนึ่ง ผลปรากฏว่าจานเพาะเชื้อที่มี On Guard นะครับเป็นตัวทดลองเนี่ย เชื้อโรคนะครับแทบจะไม่เติบโตเลยนะครับเติบโตน้อยมากๆนะครับถ้าเทียบกับ สารเคมีที่ใช้ในการฆ่าเชื้อพบว่าเชื้อโรคต่างๆนะพอผ่านเวลาไปเชื้อโรคต่างๆมันเติบโตขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนั่นอาจจะหมายถึงว่าจริงๆแล้วสารที่ได้จากธรรมชาติแบบนี้นะครับนะมันสามารถยับยั้งเชื้อโรคอาจจะได้ดีกว่าสารเคมีสังเคราะห์ที่มันมีอยู่ในปัจจุบันด้วยซ้ำ นะและมีการนำเอา On Guard นะครับไปทำการศึกษาวิจัยนะเกี่ยวกับการความสามารถในเรื่องของการ ยับยั้งเชื้อโรคนะครับแล้วก็รวมถึงเชื้อไวรัสด้วยอย่างเช่นในปี 2010 นะครับก็จะมีงานวิจัยนะครับแล้วก็มีบทความนะครับออกมาเยอะแยะมากมายที่เอา On Guard ไปใช้ ทดลองนะครับในหลอดทดลองถึงประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อไวรัสนะครับคือเชื้ออินฟลูเอนซ่าไวรัสก็คือเชื้อไข้หวัดใหญ่นะในหลอดทดลองเนี่ยนะครับนะแสดงผลชัดเจนว่าสามารถยับยั้งเชื้ออินฟลูเอนซ่าไวรัสได้แต่ว่าถ้าเกิดทำเป็นยารักษาโรคนะครับจะต้องมีการศึกษาต่อเนื่องไปอีกนะครับนะแต่ก็แสดงให้เห็นว่าประสิทธิภาพมันดีมากๆนะครับของ On Guard นะวิธีการใช้ On Guard เนี่ยนะในการฆ่าเชื้อง่ายๆก็คือหยดใส่ ฟอกกี้ครับผสมน้ำแล้วก็ shake นะครับฉีดพื้นผิวนะครับทำความสะอาดก็จะเป็นการฆ่าเชื้อตามธรรมชาตินะครับมันก็จะยืนว่ามันปลอดภัยเพราะว่ามาจากธรรมชาติมันไม่มีเคมีตกค้างในสิ่งต่างๆที่เราฉีดไป นะอันที่2นะครับ การใช้ ลักษณะของ เสริมภูมิต้านทานนะเพราะว่าพืชแต่ละตัวนะครับมันก็เป็นตัวที่ทำให้ กระตุ้นนะครับการทำงานของระบบภูมิต้านทานของร่างกายเราในต่างประเทศนะครับก็จะมีการแนะนำในเรื่องนี้นะค่อนข้างเยอะนะแล้วถ้าดูในเว็บไซต์อเมริกายุโรปเนี่ยเขาจะบอกว่าตัว On Guard เนี่ยสามารถใช้รับประทานนะครับหรือว่าใช้กินได้นะวิธีการกินเนี่ยก็อาจจะหยดลงไปตรงๆก็ได้แต่ว่าตัว On Guard เนี่ยค่อนข้างจะมี การที่เรียกว่าแสบหรือเผ็ดนะครับนิดนึงถ้าใคร ไม่มีปัญหาเรื่องการกินเผ็ดนะครับก็อาจจะไม่ก็อาจจะกินได้แบบสบายๆแต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการกินเผ็ดก็อาจจะต้องผสมน้ำนะครับ shake แล้วก็กินนะหรือใส่ตัวแคปซูลก็ได้นะครับหยดใส่แคปซูลแล้วก็กินเหมือนเรากินยาปกติทั่วๆไป นะ แล้วตัว On Guard เนี่ยถ้าเกิดเราใส่ในเครื่องกระจายกลิ่นนะครับหรือว่าเครื่องพ่นไอน้ำเนี่ยครับให้มันกระจายไปในอากาศเนี่ยตัวโมเลกุลนะครับของ On Guard เนี่ยเวลามันกระจายในอากาศมันก็ยังคงฤทธิ์ในเรื่องของการฆ่าเชื้ออยู่เพราะฉะนั้นเวลาไปเจอเชื้อโรคต่างๆก็จะทำการจัดการเชื้อโรคเป็นการ clean อากาศให้สะอาดมากขึ้นนะครับอย่างผมเองเนี่ยก็จะใช้หลักๆก็คือกินนะครับเพื่อจะให้ร่างกายหรือภูมิต้านทานเราเนี่ยนะครับมีความแข็งแรงและตัว On Guard เนี่ยนะครับใช้กับเด็กนะครับได้นะครับเวลาเด็กนะครับ มีไข้นะครับหรือต้องการเสริมภูมิต้านทานให้กับเด็กนะครับเล็กๆก็อาจจะผสม coconut oil ให้มันเจือจางเยอะหน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างจะมีอาการแสบหน่อยนะครับอาจจะเยอะๆเลยอาจจะ1หยดนะครับกับ coconut อาจจะ20หยดเลยก็ได้นะครับสำหรับเด็กเล็กๆเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้นวดนะครับบริเวณแกนสันหลังนะครับฝ่าเท้านะให้ซึมเข้าไปในผิวหนังอย่างนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน นะนั้นประสิทธิภาพหรือว่าสรรพคุณของ On Guard เนี่ยนะครับก็จะนิยมในเรื่องของกลุ่มของภูมิแพ้ก็จะนิยมนะครับใช้นะครับหรือว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับช่องปากนะครับแผลในปากเพราะว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่ว่า clove ก็คือกานพลูนะครับจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการดูแลปัญหาในช่องปากค่อนข้างจะดีนะใช้เป็นน้ำยาบ้วนปากก็จะดีมากๆเลยนะครับ นะสำหรับใครที่นับชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ